สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่นะครับของ Sony นั่นก็คือ Xperia XZ นั่นเอง นี่เครื่องนี้เลย กล่องก็เหมือน Xperia X กับ Xperia X Performance ที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องแอบแกะยากนิดนึงนะครับ นี่ด้านข้างของตัวกล่องก็เป็นสีรุ้งๆแบบนี้ ซึ่งจะมีวอลเปเปอร์ลายเดียวกับตัวกล่องมาด้วยเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้เป๊ะเลย มาดูด้านในกล่องกันบ้างว่าจะให้อะไรนี่ก็จะเป็นนี่เป็นคู่มือนะครับ Starting Up Guide แนะนำปุ่มการใส่ซิมอะไรอย่างนี้ในนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ เป็น USB-C นี่ USB-C ดูหัวมาดูตัวเครื่องกันบ้างนะครับ นี่ตัวเครื่อง สำหรับความน่าสนใจของ Xperia XZ นะครับ ก็คือมันจะมีสเปคที่คล้ายกับตัว Xperia X Performance แต่ว่ากล้องเนี่ยจะเป็นแบบ Triple Sensor แล้วก็มีการสั่นแบบ 5 แกนในตัวด้วย ซึ่งเป็นมือถือตัวแรกของโลกเลยนะครับ ที่มีระบบกันสั่นแบบนี้ มาดูตัวเครื่องกันคร่าวๆก่อน ด้านหน้าก็จะเป็นกระจกนะครับ ส่วนตัวเฟรมเนี่ยจะเป็นโพลีคาร์บอเนต ด้านหลังนะครับ ก็จะทำจากวัสดุโลหะที่ใช้ชื่อว่าอาเคลอยนะครับ เป็นโลหะจากญี่ปุ่นเลย ซึ่งเป็นโลหะแบบพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อใช้ใน gadget พวกนี้ จุดเด่นก็คือจะมีความทนทานมาก แล้วก็เห็นได้ว่ามีความเงามากกว่าปกติ ด้านซ้ายมือของตัวเครื่องจะมีช่องใส่ซิม มีข้อดีคือสามารถเปิดได้โดยไม่ต้องใช้เข็มทิ่มเลย ใครที่แบบเดินทางบ่อยๆเนี่ย ก็จะสบายหน่อย ถอดเปลี่ยนซิมง่ายๆ ใส่ได้ 2 ซิมนะครับ หรือจะช่องหนึ่งจะใส่ micro SD card ก็ได้ ส่วนด้านขวามือก็เป็นปุ่ม power เหมือนเดิม อันนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วอันนี้เป็นปุ่ม ชัตเตอร์กล้อง หายากนะครับ เดี๋ยวนี้ที่จะมีปุ่มชัตเตอร์แยกออกมาให้ ด้านล่างก็จะเป็นช่องเสียบ USB-C มือถือเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้ USB-C กันหมดแล้วนะครับ ด้านบนก็มีรูหูฟัง 3.5 มาตรฐาน ยังไม่โดนตัดออกไปนะครับ แอบแซะค่าย Apple นิดนึง มีจุดเด่นด้านการดีไซน์ที่ทาง Sony ไม่บอกแต่ผมค้นพบนะครับ คือ มันสามารถตั้งเครื่องได้ด้วยครับ มีประโยชน์มาก ประโยชน์ตรงไหน ตั้งได้เหมือน คิดถึง Ericsson T100 นะครับ รุ่นเดินได้เลยทีเดียว แต่ถึงโทรเข้าก็ไม่เดินนะครับ โทรเข้าละลงแต่ว่าตั้งได้ครับ แค่นั้นแหละ Xperia XZ นี่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 6.0 นะครับ Marshmallow ตั้งแต่แกะกล่องเลย ซึ่งได้ข่าวแว่วๆมาว่า เขาจะอัพเป็น 7.0 ด้วยในอนาคต ตอนนี้กำลังซุ่มพัฒนากันอยู่ครับ Sony Xperia XZ นะครับ ก็ จะใช้ CPU Snapdragon 820 ส่วนตัวกราฟิกการ์ดเนี่ยจะเป็น Adreno 530 นะครับ RAM เนี่ยมีความจุ 3 GB ซึ่งก็ แอบน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับเรือธงของคู่แข่งค่ายอื่นที่เริ่มขยับไปที่ 4 กิกถึงหรือไม่ก็ 6 กิกะไบต์กันแล้ว แต่ว่าถ้าพูดถึงการใช้งานผมว่ามันก็ยังเหลือเฟือในปัจจุบันนะครับ หน้าจอนี้มีความละเอียด 5.2 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD ครับ แน่นอนว่าพอเป็น Sony ก็ต้องใช้จอแบบ Triluminos พร้อม X Reality for Mobile ครับ เพื่อการแสดงผลภาพที่สมจริงสวยงาม ROM ของตัว Xperia XZ ก็จะเป็น Xperia UI เหมือนเช่นเคยนะครับ หน้าตาจะคล้ายๆกับ Stock ROM ของ Google เลย เป็นหน้า Home Screen นะครับ มาดูหน้า App Drawer กันบ้าง ปึ๊บ เดิมๆนี้เราสามารถ sort แอปได้หลายแบบนะครับ นี่สามารถเลือกตามชื่อตามเวลาที่ติดตั้งหรือว่า ใช้บ่อยก็ได้ ก็ sort ง่ายดี แล้วก็ เราสามารถลบแอปทีละหลายแอปได้ด้วยนะจะตึกตึกตึกได้ แล้วก็ลบทีเดียวไม่จำเป็นต้อง ลากทีละอัน เราสามารถลากจากกลางจอนะครับ เพื่อ search ได้ด้วย จะมีแอปแนะนำมีอะไรให้ใช้งาน การ multitasking ก็หน้าตาเดิมๆครับ เป็นการ์ดสามารถปัดอะไรอย่างนี้ได้ แน่นอนว่าจุดเด่นของ ROM Sony ครับ ก็อย่างแรกเลย Walkman ครับ แน่นอนว่ามาครบ ซึ่ง Xperia XZ เนี่ยสามารถเล่นเพลงแบบ Hi-Res ได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีไฟล์เพลงแบบ Hi-Res เนี่ย ทาง Sony เขาก็มีตัวซอฟต์แวร์ครับ นี่ DSEE HX ตัวนี้จะเป็นการ ปรับปรุงคุณภาพเสียงเนี่ยให้ไฟล์ธรรมดาเนี่ยมีคุณภาพที่ดีขึ้นใกล้เคียงกับระดับ Hi-Res เลยทีเดียว หรือถ้าเกิดใครอยากปรับแต่งเสียงเอง ก็สามารถมาตั้ง Equalizer ได้ ตั้งได้อย่าง manual เลยนะครับ อิสระเลย แต่ถ้าใครแบบ ไม่ชำนาญวิธีแต่งอะไรอย่างนี้ก็ใช้นี่ก็ได้ครับ Clear Audio ก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดเราเปิด DSEE เนี่ยก็จะใช้ Clear Audio ไม่ได้นะครับ จุดเด่นอย่างอื่นที่น่าสนใจของ Sony นะครับ ก็จะมี ระบบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีธีมครับ เราสามารถ ลงธีมได้ ซึ่งเป็นธีมจาก Sony เลย บางธีมนี่จะเปลี่ยนเสียง ของตัวระบบให้ด้วย ลองกดเข้ามาดูว่ามีธีมแบบไหนให้เลือกบ้าง ก็จะมีเยอะไปหมดครับ มีทั้งฟรีและไม่ฟรีนะครับ นอกจากธีมแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือระบบ Smart Lock นะครับ ที่เป็นของ Google ครับ แต่ว่ารุ่นนี้รองรับด้วย Smart Lock ก็คือ ระบบที่มันจะทำให้เราไม่ต้องใส่รหัสผ่านเวลาที่อยู่ในเงื่อนไขที่กำหนด เช่น เชื่อมต่อ Android Wear อยู่ หรือว่าอยู่ใกล้สถานที่ที่เรากำหนดไว้ เช่นตั้งไว้ที่บ้านอะไรอย่างนี้ What is Smart Lock จะตั้งได้ครับ เวลาอยู่จากตรงไหนตรงไหนทำให้เราไม่ต้องใส่ password ทุกครั้งครับ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานให้กับเรา ก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจครับ แบตเตอรี่ครับ ตัวนี้จะมีเทคโนโลยี Qnovo ช่วยถนอมแบตเตอรี่ครับ จะเป็นระบบ ชาร์จพลังงานที่ พัฒนาขึ้นมาให้ทำร้ายเซลล์ไฟฟ้าในตัวแบตเตอรี่เนี่ยให้น้อยที่สุด ซึ่งทาง Sony เคลมว่าใช้ได้นานขึ้นถึง 2 เท่าเลยทีเดียว รอบ cycle ในการชาร์จอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ นี่เป็นระบบ Backup Reset ตอนนี้เขาจะมี Xperia Backup มาให้ด้วย สามารถตั้งให้มัน Backup ได้ คล้ายๆฝั่ง iOS นะครับ อย่างเช่น เราเปิดไว้เนี่ย เวลาที่เราชาร์จแบตเตอรี่หรือเชื่อมต่อ Wi-Fi มันก็จะทำการสำรองข้อมูล ขึ้นไปให้ไว้ใน Xperia Cloud ก็เป็นประโยชน์ดีครับ นอกเหนือจากการใช้ Google Backup ของตัวเครื่องแล้ว เรามาถึงที่เด็ดสำคัญของ Xperia XZ เลยนะครับ ก็คือเรื่องกล้อง กล้องของ Xperia XZ เนี่ย คราวนี้ทาง Sony ได้ปรับปรุงมาให้ดีขึ้นเยอะกว่าเดิมครับ ไหนจะเรื่อง Triple Sensor แล้วกันสั่นแล้ว ตัวซอฟต์แวร์ก็พัฒนาขึ้นเช่นกัน โหมด M ครับ รุ่นก่อนๆนี้โหมด M นี่จะไม่สามารถปรับ Speed Shutter ได้ โฟกัสก็ไม่สามารถปรับ manual ได้ แต่ว่า Xperia XZ เนี่ยปรับได้แล้วครับ1ถึง1ส่วน 4,000 วินาทีครับ นอกนั้นก็ยังเหมือนเดิมจะมีตัว แอปเสริมของกล้องครับ นี่ก็จะมีแอปมากมายให้ได้ใช้ สามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้ หรือจะถ่าย Time Lapse อะไรอย่างนี้ ทาง Sony เขาก็มีให้ เราสามารถเลือกเพิ่มได้ด้วย ที่ Sony ไม่ติดตั้งให้เลยก็เพื่อให้เครื่องมันเบานะครับ เพราะบางอันเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้ใช้ เราก็โหลดมาเฉพาะที่เราต้องการก็พอใช้ตัวไหนก็จัดไปครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกล้องกันดีกว่าว่ากล้องจะดีขนาดไหน
Party, let's แต่แค่หลบหลีกความเสี่ยงต่อไปให้คุณจัดการ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Sony Xperia XZ มีความน่าสนใจสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ ผมว่าใครที่อยากได้มือถือที่กล้องแจ่มๆโฟกัสเร็วๆเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้ไม่ยากเลยนะครับ นอกจากการถ่ายภาพแล้วไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปหรือการเล่นเกมก็สามารถใช้งานได้ดี ตัวเครื่องหรูหราสวยงามครับใครที่สนใจก็ลองไปเล่นเครื่องกันได้ตามร้านขายมือถือทั่วไปได้เลยครับ สวัสดีครับ